เตือนนะคะคุณผู้ชมเรื่องของคนรักกันเรารักเขาแต่เขารักเราจริงหรือเปล่านะคะหนุ่มคนนี้ออกมาร้องทุกข์เลยบอกว่าถูกแฟนหนุ่มของตัวเองที่เป็นนักร้องแรปเปอร์ชาวไทยใหญ่เนี่ยขโมยทรัพย์สินทั้งมือถือทั้งเงินสดไปเนี่ยมูลค่ากว่า
ครับ อืม
เจ็ดหมื่น บาทหนีไปเลยตอนนี้น่าจะไปเมียนมาแล้วตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับแล้วด้วยนะคะมีหลักฐานมาให้ดูเป็นภาพกล้องวงจรปิดขณะที่ผู้ชายคนนี้เดินจากห้องพักของโรงแรมในตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่หลังขโมยทรัพย์สินแล้วก็วิ่งออกจากโรงแรมไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนที่รออยู่เพื่อหลบหนี นี่วิ่งไปแล้วนะคะ นี่มอเตอร์ไซค์เพื่อนรออยู่นะแต่ออกไปไม่นานสักพักกลับมาใหม่เหมือนกับลืมของพอกลับมาเสร็จไปเอาของแล้วก็หลบหนีไปอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้าของวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเป็นหลักฐานที่นายจิตพานุอายุ ยี่สิบสี่ ปีนำมาร้องเรียนประกาศตามหาผู้ชายเสื้อดำคนนี้ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นแฟนหนุ่มของตัวเองชื่อว่านายบุญหลงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคบกันมาเจ็ดเดือนแล้วนายบุญหลงเป็นนักร้องแรปเปอร์ชาวไทยใหญ่รับงาน entertain ในตัวเมืองเชียงใหม่รู้จักกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก ก่อนจะตกลงคบหากันสี่เดือนที่แล้วก็มาอยู่ด้วยกันที่บ้านในอำเภอฝางนะคะผู้เสียหายบอกดูแลแฟนหนุ่มอย่างดีไม่ให้ต้องทำงานอะไรแค่ให้ช่วยทำงานบ้านด้านการเกษตรเป็นครั้งคราวเท่านั้นต่อมาแฟนหนุ่มบอกต้องกลับบ้านที่อำเภอเวียงป่าเป้าที่เชียงรายนะคะอ่ะตัวเองก็จะพาไปส่งนะแต่ว่าแวะเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนคืนนั้นแหละกลายเป็นเรื่องเพราะผู้เสียหายบอกเมามากมาถึงโรงแรมตีห้าก็หลับสนิทเลยตื่นมาอีกทีแฟนหนุ่มหายไปแล้วตรวจสอบทรัพย์สินพบว่ามือถือ ไอโฟน มูลค่าประมาณ สี่หมื่น บาทหายไป เงินในธนาคารก็ถูกโอนผ่านแอปพลิเคชันไปอีก สามหมื่นห้าพัน บาทหลังจากนั้นถูกแฟนหนุ่มบล็อกทุกช่องทางติดต่อไม่ได้อีกเลยนะคะผู้เสียหายบอกเจ็บปวดมากไม่คิดเลยคนรักกันจะทำได้ลงสุดท้ายตัดสินใจประกาศตามหาตัวผู้ชายคนนี้และตั้งรางวัลนำจับ เจ็ดพัน บาทด้วยค่ะ
ถ้าสมมติว่าเขาทำแบบนี้แล้วก็คือถามว่ารักไหมมันก็รักแต่ว่ามันก็เจ็บอยู่นะครับเนาะแต่ว่าในส่วนที่แจ้งความเนี่ยผมอยากจะให้เขาเอาของกับเงินมาคืนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เอามาคืนเนี่ยก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหมือนกัน ก็ถ้าเขาเห็นก็อยากจะให้เขากลับตัวกลับใจแล้วก็มาคุยกันแล้วก็เอาของกับเงินมาคืนดีกว่าก็คือจากกันด้วยดีดีกว่ามาทำอะไรแบบแบบว่า อย่างเงี้ยทีหลังอย่างเงี้ยครับจะ
ก็ถือว่าผู้เสียหายใจดีมากนะคือตอนนี้ไปโรงพักเนี่ยยังไม่แจ้งความแค่ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเท่านั้นแล้วเปิดโอกาสเหมือนที่ให้สัมภาษณ์ไปว่าให้อีกฝ่ายกลับตัวกลับใจบุญหลงถ้าดูอยู่
ครับ อืม
เอาโทรศัพท์เอาเงินกลับมาคืนแต่ตอนนี้ผู้เสียหายบอกบุญหลงเนี่ยหนีไปเมียนมาแล้วเขาเป็นชาวไทยใหญ่อาจจะข้ามแดนไปแล้วนะคะถ้ายังไม่เอามาคืนจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วก็เตือนภัยเลยเขาก็บอกว่าเนี่ยบางทีไปเจอกันทาง
บุญหลง ครับ อ้าว ครับ
เฟซบุ๊ก เนาะก็ดูกันดีๆดูกันนานๆอย่าเพิ่งไว้ใจค่ะ
เออ